สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ค้ำ หลบป้ายทะเบียนหลังแล้วก็ค้ำหน้านะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเอามาดูค้ำหลังก่อนนะครับ อันนี้คือค้ำหลบป้ายนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า ท้ายนี่ จะหลบป้ายทะเบียนจะมองเห็นป้ายทะเบียนชัดเจนนะครับในระยะแบบนี้ อันนี้นี่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บังป้ายทะเบียนนะครับ เพราะมันหลบ แต่ถ้าใครใส่ค้ำ ตรงค้ำซีนะครับ มันก็จะบังป้ายทะเบียน อันนี้ผิดกฎหมายครับ อันนี้มองเห็นป้ายทะเบียนชัดเจนครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้เป็นป้ายทะเบียนไดไททีนะครับ นี่ครับ สีแบบนี้ครับ อันนี้เป็นรถวีโก้นะครับ ดูค้ำตัวนี้ก็คือมีรูยึดน็อตตรงนี้นะครับ ถ้า รุ่นไหนไม่มีรูยึดน็อตมาให้นะครับ ก็ต้องเจาะครับ ใช้สว่านเจาะ วัด พอดีนะครับ นะครับ ก็ใช้สว่านเจาะ สองข้างนะครับ แล้วก็ยึดน็อต เข้าไปนะครับ ตัวนี้คือค้ำ ค้ำหลบป้ายนะครับ บ้องใหญ่ครับนี่ครับ แข็งแรงนะครับ ใช้ ค้ำยันหลังได้ เหยียบขึ้นก็ยังได้เลยครับ อันนี้นี่เหยียบขึ้นลงประจำนะครับตรงนี้ครับ สำหรับขึ้นท้ายกระบะก็จะเหยียบขึ้นลงตรงนี้ครับ นี่ครับดูลักษณะมันมีรอยนิดก็คือเหยียบขึ้นลงนั่นเองนะครับ แข็งแรงก็เป็น ค้ำป้องใหญ่นะครับ แข็งแรงมีครับ ซื้อมาราคา แปดร้อยนะครับ ตัวนี้พร้อมหัวจอย เป็นสีนะครับ ครบชุดครับ ใส่ได้เลยครับ อันนี้คือค้ำ ค้ำหลังนะครับ ค้ำหลบป้าย ไทไททีครับ ต่อไปนะครับ มาดู ค้ำหน้าครับ ค้ำหน้าเนี่ยผมที่จริงอะผมซื้อ ค้ำซีมานะครับ ใส่ในแคป ทีนี้มันใส่ไม่ได้ครับ ในแคปมันยาว เกินนะครับ มันใส่ในแคปไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่รู้จะหาวิธีเอาไปติดตรงไหนนะครับ ก็เลยเอาไปติดเป็นค้ำหน้าเพื่อนๆ ดัดแปลงเอาครับ นี่ครับเพื่อนๆให้เพื่อนดูครับ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้คือค้ำหน้านะครับเพื่อนๆนี่ครับ เอา ค้ำซีในกระบะนะครับ ค้ำซี มันน่าจะเป็นของ ยี่ห้ออื่นนะครับ เพราะมันส่งมายาวเกิน อันนี้ตัวนี้ซื้อมาหกร้อยนะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้ครับ ไม่ได้ใช้หัวจอยนะครับ ถอดหัวจอยออกเลยครับ ก็ยึดติดกับ นะครับกันชนหน้าตรงนี้นะครับ นะครับนี่ครับ ยึดติดงี้เลย นะครับทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับ ติดทั้งสองด้านเลยแบบนี้เลยนะครับ แน่นแข็งแรงครับ แต่มันการอะไรไม่ได้ครับ ให้ความสวยงามนะครับ ติดเพื่ออะไรนะครับ ติดเพื่อให้ความ สวยงามนะครับ เวลา มองไปไกลๆแล้วมันสวยแค่นั้นเองครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือค้ำสีนะครับ ดัดแปลงมาใส่เป็นค้ำหน้าครับ อาจจะกันหินกระเด็นใต้ท้องรถได้ได้บ้างนั่นเองนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ดัดแปลงเอาครับ แต่งรถตาม สไตล์ใครสไตล์มันเลยนะครับเพื่อนๆ สวยงามไปอีกแบบครับเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ